ขันติความอดทนอดกลั้น กดข่มช่างเหนื่อยยากแสนเข็ญเหลือเกิน ถาม ตัณหากิเลส คืออุปสรรคแห่งการบำเพ็ญ ต้องหาทางกำจัดให้สิ้นซากเพื่อบรรลุจริงหรือ ตอบ ฟังๆแล้วเหมือนทั้งชีวิต ทุกขณะจิตเพียงคอยทำสงครามกับกิเลสตลอดเวลาถามจริงๆเหนื่อยไหม ตัณหากิเลสคือโพธิ หาใช่พญามารซาตานที่ไหนไม่ จะพึงไปข่มพญามารหรือครูออกข้อสอบไปใหญ่ ท่านพญามารก็เพียงทำหน้าที่ของท่าน ต้านผลักกิเลสตัณหาจะยิ่งคงอยู่ ดั่งสมาธิกดทับหญ้า ยอมรับเข้าใจจะคลายหายไปเอง ดั่งคำว่าขันติต้องอดทนอดกลั้น เพียงพยายามให้เหนื่อยแสนเหนื่อย จะได้รู้คุณค่าแห่งธรรมที่เรียบง่าย ดั่งน้ำเปล่าน้ำใสกันนั้นหรือ วิธีแก้ที่ง่ายๆก็คือ สุขเต็มใจที่อยากจะกระทำเอง เมื่อสุขแล้วอุปสรรคที่ต้องขับเคี่ยวหรือต้องเพียงพยายามจะเข้าแข่งขัน หุนหันทำสงครามใดๆก็จะไม่มีไม่เหนื่อยกายใจอีกเลย ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ